เทศกาลของความรักตัดเรื่องอ้วนไปก่อนนะครับช่วงนี้เขาบอกว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนที่ตามใจคะ เมื่อไหร่จะมีแฟนที่ตามใจคะ
เมื่อไหร่จะมีแฟนที่ตามใจ
ค่ะ
คำถามคือเราตามใจแฟนหรือยัง
ว้าว
ปัญหาคือเราเอาตัวตัวเองเป็นที่ตั้งอ่ะมันต้องตามใจเราอย่างนั้นมันต้องตามใจเราอย่างนี้มันต้องพาเราไปกินอันนั้นมันต้องพาเราไปกินอันนี้
ค่ะ
แต่เวลาเขาถามมึงเธอกินอะไรดีแล้วแต่เธอเลยอ่ะงั้นไปกินสเต็กไม่ได้ฉันอ้วน สรุปมึงจะตามใจใครเรายังตามใจเขาไม่ได้แล้วเราจะให้เขาตามใจเราได้ยังไงดังนั้นก่อนเราจะทำอะไรให้คนอื่นหรือต้องการให้คนอื่นทำอะไรให้เรา ควรแก่การทำให้เขาก่อนบุคคลใดก็ตามเนี่ยรู้จักให้แก่ใครก่อนบุคคลนั้นแหละเป็นสมควรแก่ผู้สมควรแก่การรับบุคคลที่รู้จักให้รู้จักแบ่งปันรู้จักสละตลอดเวลา
ครับ
มีฝ่ามืออันชุ่มด้วยเหงื่อจากการให้ รู้จักให้รู้จักแบ่งปันไม่หยุดไม่ถอยบุคคลเหล่านี้สมควรแก่การได้รับเพราะฉะนั้นก่อนเราจะรับจากใครเราเป็นผู้ให้แล้วหรือยังก่อนการที่เราจะเรียกร้องหาความเอาตามใจของใครเราเป็นผู้ที่ให้แก่เขาแล้วหรือยังก่อนเราจะเรียกร้องหาการที่เขาเนี่ยจะต้องทำตามหรือตอบสนองต่อความต้องการเราเราได้เคยตอบสนองต่อความต้องการของเขาแล้วหรือยัง แต่ถึงที่สุดแล้วเราไม่ต้องไปเรียกร้องหาอะไรจากใครให้เรากลับมาทำที่ตัวเอง อย่าไปเรียกร้องเพราะเรียกร้องสุดท้ายเขาทำให้เราไม่ได้ใครเป็นคนทุกข์
เรา
เราเป็นคนทุกข์เพราะอะไรเขาไม่ยอมทำตามความพอใจเราวิธีการแก้ไขง่ายนิดเดียวอย่าไปอยากให้ใครทำอะไรเพื่อเราแต่จงอยากทำอะไรเพื่อตัวเราเองเมื่อเราทำเพื่อตัวเราเองเราจะทำได้หรือไม่ได้เราจะทุกข์ร้อนไหมล่ะไม่ทุกข์ร้อนแต่ถ้าเราต้องการให้คนอื่นทำเพื่อเรามันจะเริ่มทุกข์ร้อนเพราะเขาไม่ยอมทำตามความต้องการของเราดังนั้นกลับมาแก้ที่เราง่ายที่สุดไม่ต้องไปอยาก
อ่าฮะ ปังมากเลยนะครับนี่นึกว่าเป็น keyword นางงามนะครับผม ตอบได้โอ้โหสุดยอดมากแต่ว่าอาจารย์เบียร์ทราบไหมครับว่ามีประมาณ 1,000 คำถาม
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวเราจะร่วมกันตักบาตรเช้าด้านหน้าต่อเลยคำถามต่อไปนะครับเราจะสร้างความมั่นใจในยามวิกฤตได้อย่างไรครับอาจารย์
สร้างความมั่นใจในยามวิกฤตเช่น วิกฤตยังไง
เช่น เราตามคนทางบ้านมาตอบหน่อยนะครับ
เช่นมึงเดินออกไปหน้าถนนแล้วรถกำลังจะชนแล้วมึงก็ต้องไปยืนสร้างความมั่นใจเพราะกำลังวิกฤตอยู่อย่างนี้เหรอ
อ๋อ
มันจะสร้างความมั่นใจตอนจะรถชนได้ยังไงคือมันคำถามมันอาจจะไม่ค่อยถูกต้องคำว่าในยามวิกฤตของเราเนี่ยคือวิกฤตอะไรเช่นในขณะนั้นเนี่ยเรากำลังจะ present งาน
ครับ
อาจจะวิกฤตสำหรับเขาในขณะนั้นรู้สึกว่าเรากำลังจะนำเสนออะไรบางอย่างแล้วรู้สึกขาดความมั่นใจ ทีนี้เราจะสร้างความมั่นใจได้ยังไงยอมรับตามความเป็นจริงตาม ความขยันหมั่นเพียรของตัวเอง
อ่า
เช่นเราเตรียม present มาเราเตรียมนำเสนอมาเราเตรียมนำการขายมาแบบนี้
ครับ
เราเตรียมมาแค่ไหนมั่นใจแค่นั้น เตรียมมาน้อยก็มั่นใจน้อยเตรียมมามากก็มั่นใจมาก
ครับ
ไม่เตรียมเลยก็ไม่มีความมั่นใจเลย
ก็เกิดวิกฤตเลย
ถูกต้องวิกฤตก็เกิดขึ้นดังนั้น มันจะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของตนเองไง ใครมีความมั่นใจแสดงว่าไอ้คนนั้นเนี่ยเตรียมตัวเองมาดีทำไมอาจารย์มีความมั่นใจในการสอนธรรมะทุกครั้ง มีการพูดอย่างฉะฉานชัดเจนทุกครั้งเพราะอาจารย์มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองพูด
ครับ
แต่คนทำไมไม่ค่อยมั่นใจในการพูดเพราะเขามั่นใจไม่ค่อยมั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองพูดอยู่เนี่ยมันถูกต้องไหมแล้วพูดออกไปใครจะชอบหรือเปล่า แต่ในขณะที่อาจารย์พูดทำไมอาจารย์พูดด้วยความมั่นใจอาจารย์ไม่สนใจว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบ หน้าที่อาจารย์พูดตามความจริง
ครับ
ใครรับได้ย่อมเกิดประโยชน์ ใครรับไม่ได้ย่อมเสียประโยชน์ต่อตัวเขาเอง สิ่งที่อาจารย์พูดด้วยความมั่นใจไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนแปลงใคร แต่อาจารย์พูดเพื่อให้เรารู้ตามความเป็นจริง เมื่อเรารู้ความจริงนั้นได้ เราพิจารณาใคร่ครวญตาม เฮ้ย ถ้าเอาไปลองทำรู้สึกเกิดประโยชน์ ทีนี้แหละเราจะเอาไปลองปฏิบัติตาม
ครับ
เมื่อเราไปปฏิบัติตาม เราจะเห็นจริงตามนั้นว่าสิ่งที่อาจารย์สอนนี้เป็น